If you are planning a trip to Thailand, a precaution is advised. This is Anna, twenty-four hours earlier. And this is Anna right now. She cannot move or speak out a word.
รับมาแถวด้านหลังนะครับ แถวปากคลองหลอดครับเขาบอกว่าจะไปหาแฟนครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับวันนี้ พอเขาไปก็ผมก็ไม่เห็นเหตุการณ์แล้วผมก็ไปขับรถต่อ
อ๋อเจอครับพี่ น่ารักดีนะครับ ยังลงมาสั่งของกินกับผมอยู่เลยพี่
เป็นไรมากไหมอะ หน้าตาก็สวยๆไม่น่าเลย
เห็นสภาพครั้งแรกก็ตกใจค่ะ อาการหนักอยู่
อาการลักษณะเนี่ยสติสำคัญที่สุด นักท่องเที่ยวต่างชาติต้องเตือนสติตัวเองอยู่เสมอว่านี่คือเมืองไทย ตอนเนี้ยผมบอกได้แค่ว่าเธอยังขยับไม่ได้ และอาการจอบนซินโดรม หรืออาการกรามค้าง ก็ยังคงมีอยู่ นักท่องเที่ยวต่างชาติต้องเตือนสติตัวเองอยู่เสมอว่านี่คือเมืองไทย ของกินหาง่าย อะไรก็อร่อย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกต่างหาก แต่กินเยอะไปกรามก็ค้างท้องก็อืด
Finish.
หน้าตาก็สวยๆไม่น่าเลย กินแบบปอบลงเลยอะ
ก็ตกใจค่ะ เราผู้หญิงด้วยกันไม่เคยเจอใครกินเยอะขนาดนี้
ตอนนี้หมอทำอะไรไม่ได้ นอกจากนอนรอให้มันย่อย เข้าใจ
อะไรนะ ไส้อั่ว แอนนา แอนนาคอนด้าป่าวะ คิดเห็นอย่างไร ก็แสดงความเห็นไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ หรือช่องนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ